ใส่ที่จังเห็นใหม่คือเอาไปใส่นี่ค่ะ
ส้มตำส้มตำนัวๆส้มตำนัวๆส้มตำนัวๆนี่ก็คือ
เละนะบ่ปกติ
อูหวกพี่น้องอูหวก อูลูกออด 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 มาบ่ท่านเพิ่นเพิ่นจงไว้ซ้ำนี่พี่น้อง
อะไร
ที่รางวัล
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
ไอที่รางวัล
นี่
ไม่มี ไอ้ตีแมงวัน
ส้มตำยั่วๆ
ใครจะตีแมงวัน
อะไร เหม็นมากเลยเหรอ
ไม่มีเนี่ย
ส้มตำยั่วๆ
แล้วไม่มี
ข้าวเหนียว โอ้ยนี่ล่ะพี่น้องบ่ถือเลขก็กินซ้ำนี่แล้วครับพี่น้องบ่ถือเลขเมื่อวานนี่บ่ถือเลขกินซ้ำนี่ละ
ใครล่ะใครโทรมา ใครโทรมา บอกยายแดงหน่อย
แรงครับเอาตัวมาแรงเอา
มาครับ
ครับ
ตัวมา
อืมใครโทรมา
ใครโทรมา
ใครโทรมาบอกยายแดงหน่อยเอตต้า น้องเอตต้า
ครับ
บอกยายแดงหน่อย
แรงเอาตัวมาอีกแล้ว
อีกแล้ว
อืม
ฮัลโหล
มาไม่
ส้มตำนัวนัวข้าวเหนียว
โอ้ยไกลอยู่ว่า
มามาเด้อพี่น้อง
อืม บ่แม่แดงบ่ได้อยู่บ้าน
ส้มตำนัวนัว
คำผุนจะสิเข้าบ้าน
ส้มตำนัวนัวส้มตำนัวนัว
โอ้ย สองทุ่มกว่าผุน
แล้วก็มาตัวตัวครับ
ครับ
ก็จะลงไปอ่ะ
เดี๋ยวสิเบิ่งให้เดี๋ยวเดี๋ยวสิเบิ่งให้เดี๋ยวถ้าแม่นพอตู้เดี๋ยวสิไปกดโอนให้
ไปไหน โอ้ยายคุมเอาลงหน่อย บอกยายคุมเอาลงหน่อย
มาครับ
ก็ลงมาหน่อย
มามาจะเอาลง
ส้มตำนัวนัวครับ
มามา.